สวัสดีค่ะ มาพบกับ Nan's Diary นะคะ ก่อนที่แนนจะกลับบ้านเนี่ย แนนก็จะมาซื้อเอ่อของฝากนะคะ ตอนนี้แนนมาเที่ยวเชียงใหม่เนาะ แนนก็เลยแบบ ของฝากที่เชียงใหม่คืออะไรล่ะ ก็มีไส้อั่วกับน้ำพริกหนุ่มนั่นเองค่ะ แต่ว่าแนนเนี่ยไม่ได้ไปที่ตลาดวัดโลรสนะคะ เพราะว่าแนนมีความรู้สึกว่าตลาดวัดโลรสเนี่ยมันเป็นแหล่งที่แบบให้นักท่องเที่ยวไปซื้อ แต่เนี้ยมีคนที่เชียงใหม่แนะนำเลยค่ะว่าต้องมาซื้อที่นี่ นั่นก็คือที่ตลาดแม่เหียะนั่นเองค่ะ แนนก็จะมาซื้อเอ่อเจ้าเนี้ยประจำเลยค่ะ ทุกครั้งที่มาที่เชียงใหม่นะคะ ไส้อั่วนะคะ เก๊าบักขางค่ะ
แม่ค้าใจดีนะคะ แถม แถมข้าวเหนียวให้เรามากินบนรถด้วย แล้วก็เออมีหมูยอแถมมาให้ด้วยค่ะ หมูยอแบบเยอะอะ
นี่พี่ซื้อนี่เลย
เยอะมาก
ห้าโล
ห้าโลนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ดูนะเขาแถม แถมหมูยอมา
กินไหม
อันไหน
กินปูอ่องไหม
โอ้เอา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  เมนูนี้นะคะ ก่อนที่แนนจะมาเชียงใหม่แนนไม่เคยกินเลยค่ะกับปูอ่องนะคะ แต่ว่าแนนมารู้พงรู้ชื่อเมื่อกี้เนี้ยค่ะ ว่ามันคือปูอ่อง อันนี้อร่อยมากจริงๆค่ะ ใครไปนี่ต้องไปตำนะคะ
น้องไก่กับมีไก่กับอะไร
ไก่กับเนื้อเปื่อย
อ่าข้าวซอยเนื้อเปื่อยครับ
เคยกินไหมอ่ะ
เคยแต่พี่ไม่ชอบถ้าอยากชิมก็เอา
มันเป็นยังไงอ่ะ
เป็น ข้าว อ่าคลุกกับเลือด
ก่อนขึ้นรถนะคะ แนนก็แวะมาทานข้าวซอยค่ะ
อ๋อเหรอ
ข้างๆตลาดแม่เหียเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อเป็นซุ้มเป็นไม่ใช่ซุ้มสิมันเป็นร้านอาหารเรียงๆกันนะคะ คล้ายๆกับโรงอาหารนะคะ แล้วก็เลยแบบอ่ะมาชิมสักหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นรถ แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะไปแวะที่ลำพูนด้วยค่ะ จะไปซื้อไส้อั่วที่ลำพูนอีก เขาว่าเด็ดค่ะ ไปด้วยกันค่ะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว เจ้านี้กินตั้งแต่เด็ก
เดี๋ยวก่อนถึงไหน
ลำพูนลำพูน
จะมาซื้ออะไร
มาซื้อไส้อั่ว
<laughs> กินตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็ก
เมื่อกี่ปีที่แล้ว
เมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้ว
เมื่อสามสิบปีที่แล้วไม่เด็กแล้วมั้ง
อืม
<laughs>
กินโอ้นานแล้วไม่ได้กินนานนะแต่ว่าประทับใจเจ้านี้
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูในร้านกันเออเป็นยังไง เออมัน เขาชื่อว่าไส้อั่วยายปี แต่ยายปีไม่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือลูกหลานเขาน่าจะทำกันนะ
ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ร้านกันจ้ะ ง่วงมากเมื่อกี้นี้จะหลับไม่ได้เลย เฮ้ยทุกคน พอออกมานี่ <laughs> ได้กลิ่นไส้อั่วเลยนะ บรรยากาศแบบ โอ๊ย ดูสิบรรยากาศดีนะ ว้าว
เดี๋ยวมีมีมีแบบพร้อมกินเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ อืม เข้าไปดูได้ไหมคะ โอ้ย่างเตาถ่านกันอย่างนี้เลย ก็จอดรถมาก็ได้กินเลยอะ <laughs> ยังไงบ้างคะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบพร้อมกินอันนี้ ครึ่งกิโล อันนี้ครึ่งกิโลสองร้อยยี่สิบ อันนู้น ที่เขาทำอาหารนี่คือเดี๋ยวเราจะนั่งกินในรถ
โอเค มีน้ำปูด้วย
อืม อันอันนี้ครึ่งกิโลนี้สองร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ
น้ำปูกระปุกเท่าไหร่จ๊ะ สามสิบห้า อ๋อแสดงว่านี้คือเขาส่งด้วยแน่เห็นไหม
ส่งส่ง
ใช่ไหมมันมี
อ่ามามารีวิวเลย
เดี๋ยวเราจะมานั่งกินกันหน้าร้านนะคะ <laughs> เพราะว่าในร้านเป็นเหมือนบ้านเนาะ เป็นเหมือนบ้านแล้วก็ ขายส่งซะส่วนใหญ่ อ่ะชิมค่ะ ดูหน้าเฮียมืดไปนิดนึง อ่ะเฮียมานั่งชิม เหมือนเดิมไหมอะ เหมือนเมื่อสามสิบปีที่แล้วไหมที่เคยกิน
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใช่ไหมเอ๊ะเมื่อกี้เขาบอกว่ามันมีอีกเจ้าหนึ่ง
อืม ญาติเขา
อ๋อเหรอ
อืม
อ่ะแล้วอันนี้คือไม่ใช่เหรอ
อืม
คือเยเยปีเหมือนกันเนี่ยเหรอ
ก็เยอะ อาจจะอันนี้เป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ย แต่เมื่อก่อนอยู่ในซอยยังอร่อย แต่โดยรวมถือว่าอร่อยนะ
texture มัน
ใช้ไส้กรอกไปหน่อย
ค่ะเออคล้ายไส้กรอกมันจะไม่เหมือนไส้อั่วเลยเสียทีเดียวอ่ะ
ถ้า ไส้อั่วเกาบะขามมัน
เป็นไส้อั่ว
เนื้อสมุนไพรมันเยอะ
อืมอืมอืมอันนี้เนื้อหมู
อันนี้ เนื้อสมุนไพรมันแหลกไปหน่อย
เนื้อเนื้อสมุนไพรแหละแล้วก็เนื้อหมูนิ่มจะ
อืม
texture คล้ายๆกับไส้กรอก
อืม
แต่รสชาติดีเนาะ
เพราะคาดว่าเขาคงทำเป็นอุตสาหกรรมเลย
ใช่
ป่ะ เป้าหมายต่อไป ตลาดอัศวินลำปาง
<laughs> ตะลุยกินค่ะ ตอนแรกนะคะว่าจะไปตลาดอัศวินนะคะ เปลี่ยนใจค่ะ เปลี่ยนเส้นทางค่ะ เราก็จะมา แวะที่นี่เลยค่ะ อินทราเอาเลทนะคะ มันเป็นอุปกรณ์เครื่องครัวเนาะ เป็นเป็นเซรามิก เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า มันเป็นเซรามิก เครื่องเซรามิกต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมี จานเซรามิก แก้วเซรามิกจุกจิกจุกจิก
จานอันนี้สิ
น่ารักน่ารักค่ะ
น่ารักอะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่ได้แพงด้วยค่ะ ราคานี้ย่อมเยา ราคานี้จับต้องได้ค่ะ มันจะเริ่มต้นที่แบบหลักสิบนะคะ ไปจนถึงหลักร้อย แล้วก็จะมีแบบเป็นเซตอะค่ะ หลักพันเลยค่ะ ที่นี่เขามี สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสที่จะได้มาลำปางนะคะ ก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ อ้อ แล้วก็ร้านนี้นะคะ ลืมบอกไปค่ะ เมื่อตอน ช่วงกลางๆทริปนะคะ ว่าเราตอนนี้เราอยู่ที่ลำปางแล้ว หลังจากที่เราซื้อไส้อั่วต่างๆเสร็จนะคะ แล้วก็บริเวณร้านนะคะ เขาก็จะมีบริเวณให้นั่งค่ะ คือเป็นร้านกาแฟของ ของทางร้านนี่แหละ เป็นร้านกาแฟให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเราก็เดินแบบจนปวดขาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับเนี่ย เฮียเขาก็ติดกาแฟนิดนึงเนาะ อยากจะทานกาแฟสักแก้วหนึ่งก่อนเดินทาง เราก็เสิร์ชหาเลยค่ะว่าร้านกาแฟ ในลำปางเนี่ยที่ไหนแนะนำบ้าง ก็ร้านนี้ก็ขึ้นเลยค่ะ ในรีวิวเนี่ยเขาก็ให้ห้าดาวเลยแหละสำหรับรสชาติกาแฟร้านนี้
เชื่อไหมเนี่ยมาตามรีวิวเลยนะคะเนี่ย
แล้วพอเรามาทานเนี่ย ต้องบอกว่า อื้อหือ สมคำล่ำลือค่ะ
ไม่คือพี่อะ
เขาชงกาแฟได้ดี
search คำว่า
ดีมากจริงๆค่ะ
เอ่อร้านกาแฟที่ลำปางไงแล้วร้านเนี้ยมันขึ้นแบบห้าดาวอะ
คนชงเขาเก่งนะแต่ที่ คุยคุยกับเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าผมไม่ได้เก่งหรอกครับอาจารย์ผมเก่งโอ้ยน่ารักมาก
จริง แล้ว ก็เลยตามมา
คนชงก็หล่อ
เพราะว่า
แล้วไม่เห็นเครื่องไหนใครบอกเครื่องเละ
อัธยาศัยดีค่ะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาลำปางนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ร้าน Before ค่ะ
ถ้าถ้ามาเชียงขึ้นเชียงใหม่ต้องพาเจ๊แวะ
ขอบคุณครับ
สมคำรีวิว
แจ๋วแจ๋วจริง ร้านนี้แนะนำ สาย สายกาแฟร้อนเอสเปรสโซ่ร้อนห้ามพลาด
เฮ้ย
นุ่มนุ่มนวล
มากอะ
นุ่มนวล
ไม่เคยไป
ผมผมเป้าหมายกาแฟจริงๆ
ต้องลุ้นทุกครั้งเลยตัวตัวเนี้ย
ทำไมทำไมเธอทำไมต้องลุ้นอ่ะ
มัน พอมันเป็นโทนออกที่ขั้วที่มาเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งมัน
กลัวมัน
มันคุมยาก
อ๋อ
แต่อันนี้โอเค
แล้วขอดู
คุณจะเลือกอะไร
โกโก้
เมื่อของทำนั้นรับ
เปิดดูสิ
และไม่มีแดง ครับแทนที่เราไม่ได้รับ
โกโก้อ่าได้กินเลย
แต่ไปก็ต้องวิญญาณ ผมจะพูดว่าเทคนิคไมโคร
แกะให้หน่อย
อันนี้ใช้เป็นบัตเตอร์สกอตเหรอ
โอเค ร้านนี้แนะนำ
โอ้แนะนำ
มาเหอะ
เยี่ยม
มาเหอะ
เยี่ยมสุดเยี่ยมสุดเยี่ยมจริง
ใครที่บอกว่ากินกาแฟดำกินได้ยังไงกินแล้วไม่ขมเหรอ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทวัดน้ำลมตรอกวัดน้ำล้อม แล้วเลี้ยว
นี่มาเลย
มาร้าน
ซ้ายเข้า
ร้านนี้
นี้มาร้านนี้บอกเลยว่าแบบเด็ดจริงใช่ไหม
สู่ถนนรอบเวียงซอยสาม
เด็ดจริงเด็ดจริง
เฮีย
แล้วจะได้รู้ว่า กาแฟดำหวานมันเป็นยังไง หวานโดยไม่ใส่น้ำตาลนะ
มา เออมามาเหอะมาเหอะร้านนี้แนะนำค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่ติดตามช่อง Nan Diary ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย